กิจกรรมแจกใบตีบวกมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ฟาร์ม 24 ชั่วโมง สบายๆ แบตไม่ร้อน เน็ตไม่หมด ต้อง Ldcloud แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่ลื่นที่สุด ราคาดีที่สุด โหลดเลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วครับ อย่างที่ผมเคยได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับผมว่ากิจกรรมที่เขาจะแจกใบตีบวกเนี่ยจะมาหลังจากที่ตัวละครของคุณเนี่ยสร้างครบ 28 วันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มันจะชื่อว่าสิทธิพิเศษกลั่นนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีการตีบวกทั้งตัวนะครับรวมกันนะฮะถึง 42 56 70 84 แล้วก็ 90 เนี่ยก็จะสามารถรับของตรงนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดจากตรงไหนนะครับ คิดจากอุปกรณ์ทั้ง 7 ชิ้นนะครับ ได้แก่อาวุธนะครับผมโล่เสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับ 2 ข้างนั่นเองนะครับ โดยที่จะไม่รวมพวกหัวหน้าปากหลังหางนะครับผม ซึ่งตรงนี้ครับของผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับครบ 90 นะครับ สามารถใช้ของ Academy ของอะไรพวกนี้ของดันใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ของทีเด็ดนะครับที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือตอนที่บวกรวมกันทั้งตัวเนี่ย 84 นะครับ จะได้ตัวของ refine บวก 12 Armor Washer หรือว่าตั๋วตีบวกเกราะบวก 12 นั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะมารับกันก่อนเลยนะครับผมปั๊บรับยาวๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เคยรีวิว ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับผมนะ แต่ว่ามันจะมีแพ็คเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ 0.99 นะครับ จะได้หีบเลือกอาวุธเองนะครับผมตัวนี้นะก็คือเลือกอาวุธอะไรก็ได้เลย 1 ชิ้นนะครับผมนะ แล้วก็โอลิอีก 20 เงินเซนีอีก 600,000 นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ 2.99 นะครับ มีหีบเลือกอาวุธเอง 3 ชิ้นนะครับผมโอลิอีก 40 แล้วก็เงินอีก1,800,000 4.99 นะครับ เลือกอาวุธ 5 อันนะครับ โอลิ 60 เงินอีก 3 ล้านนะครับ 17.99 ครับ มันจะได้เป็นตัวนี้ครับ บวก 10 ประดับเลยนะฮะ โอ้โห แล้วก็เงินอีก 12.8 ล้านนะฮะ อันนี้คือก็โหดนะ คือแค่ 17.99 อ่ะ ได้บวก 10 เลยประดับนะครับ แล้วประดับเนี่ยก็คือไปตีประดับแพงๆก็ได้นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ จะเป็นขั้น 2 อันนี้จะเป็นนี่ตั๋วบวก 12 ประดับ โอ้โห แม่เจ้า คือผมเพิ่งตีบวกประดับบวก 12 ไปนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยมีใบบวก 12 ประดับมาขายเลยนะฮะ นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผม 15.99 นะครับผมนะถูกโคตรถูกนะมีขายแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งใจความสำคัญหลักๆในคลิปนี้นะครับไม่ได้มารีวิวกิจกรรมตีบวกเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะแต่ว่าเป็นการเอาใบบวก12นะครับผมที่เกมเนี่ยเขาได้มีการแจกให้เนี่ยมาเปลี่ยนแปลงเป็นเงินนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะใช้ใบนี้กับการทำเกราะของตัวเองนะครับผมให้กลายเป็นบวก12หรือว่าเกราะที่เราเล่นอาชีพนั้นอยู่เนี่ยให้กลายเป็นบวก12นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเกราะที่ผมใช้เนี่ยมันบวก15ไปแล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยจะเอาใบนี้มาทำให้เกราะตัวนี้นะครับกลายเป็นบวก12นะครับเราใส่ก่อนปุ๊บเขาบอกเงื่อนไขการใช้งานใบบวก12ก่อนนะครับผมว่าการจะใช้ใบบวก12ได้เนี่ยเราจะต้องใส่ชุดนั้นด้วยนั่นเองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราไปตีเกราะอาชีพอื่นนะครับเราก็จะตีไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ใบที่แบบว่าเอ้ยเปิดมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาตีบวกกันนะครับแล้วก็ยัดแบบนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องใส่ก่อนนะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับกดใช้ที่ใบปุ๊บมันจะถามยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะใช้ใบนี้จริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วเราก็กดยืนยันนะฮะเดี๋ยวให้ดูราคาก่อนนะอันนี้บวก8นะครับราคามันจะอยู่ที่26 ล้านนะครับผมเรากดใช้ใบบวก12ปุ๊บ เรียบร้อยฮะตอนนี้เสื้อ Robe of Judgment กลายเป็นบวก12แล้วราคาขึ้นไปอยู่ที่229 ล้านนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการตั้งขายนะไอตัวนี้นะครับ Robe of Judgment เนี่ยบวก12นะครับผมนี่ครับเอาไปลงตลาดนะครับและเราจำออฟไปเลยนะ Max SP 47 Attack 22 Strength 5 เจาะเกาะ5นะครับจำไว้เลยแล้วเรากดวางขายโป้งเข้าไปนะครับมันก็จะติดประมูลนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับเราก็เอา ID เด็กของเรานะครับที่เราฟาร์มเงินมานะครับมาทำการดึงของของเรานั่นเองครับเอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็มาที่ ID เด็กของผมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ ID เด็กผมเตรียมเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอามานะครับผมเข้า Exchange นะครับแล้วเราก็หาเลยครับผม Robe of Judgment นะเราลองหาก่อนปุ๊บ Robe of Judgment นะฮะเจอละนะครับผมแล้วเราก็มากดที่ refine ก็ได้ครับแล้วเรากดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันมีบวก12เด้งขึ้นมานี่ก็จะเห็นแล้วนะครับผมว่านี่ครับของผมมาแล้วตรงกันเป๊ะ Max SP 47 Attack 22 Strength 5 เจาะเกาะ5นะครับพร้อมแล้วเนี่ยเราก็กดครับปุ๊บแล้วก็กดดึงปั๊บเรียบร้อยครับผมนี่อันนี้เนี่ยตอนนี้ตัวเด็กของผมเนี่ยก็จะเสียเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกลับมาที่ตัวหลักของผมแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็จะมาดูได้เลยนะผมว่า Robe of Judgment ของเราเนี่ยมีการถูกดึงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือตัวเด็กของผมเองนะครับกิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ได้ฟาร์มตัวเด็กเอาไว้นะครับผมหรือว่ามีการเติมเงินอะไรก็ตามไว้ในตัวเด็กนะครับก็จะสามารถเอามาดึงแบบนี้ได้นะครับกิจกรรมนี้ผมก็เหมือนได้เงินไปประมาณ 200M อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีตัวเด็กที่มีเงินนะครับคุณก็อาจจะต้องไปหาพ่อค้าอะไรอย่างนี้นะครับที่เขารับจ้างดึงนะครับผมใน rate ที่ เป็นประมาณ 200M ก็อาจจะตีตกไปว่าประมาณ M ละ10 บาทอะไรประมาณนี้นะคุณก็อาจจะต้องเสียเงินประมาณ 2,000 3,000 นะครับแล้วมันไม่ได้มีแค่เสื้อตัวนี้นะครับที่ราคาประมาณนี้จริงๆมันมีเสื้อที่ราคาแพงกว่านั้นนะครับอย่างเช่นตัวของ Imperial Armor นะครับที่เป็นเสื้อ Devotion นะครับก็จะเห็นว่าเอ้ยเริ่มมีคนเอาบวก12 มาขายเนี่ยได้ตั้ง 300 กว่า M นะครับแต่ว่าใครที่จะขายเสื้อนี้นะครับคุณก็จะต้อง เป็นอาชีพ Royal Guard นะครับผมคุณจะต้องเป็นอาชีพ Royal Guard ก่อนคุณถึงจะสามารถตีชิ้นเนี้ย มาขายได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูจริงๆถ้าเกิดว่าไม่รีบมากนะครับคุณก็อาจจะรอไปเป็นRoyal Guard ก่อนก็ได้แล้วก็ขายพวก Imperial Armor เพราะว่าราคาที่ได้เนี่ยมันดีกว่ามันดีกว่าแต่ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมันก็จะล้นตลาดนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่เลือกที่จะทำแบบนี้นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อนะครับผมอาจจะเป็นพวกเสื้อของ Elegant Uniform ก็ได้นะครับเสื้อ Dancer นะครับจะสังเกตว่ามีคนมาขายบวก12กันเต็มเลย <laughs> เห็นไหมฮะนี่คือเช้านี้นะครับกิจกรรมเพิ่งมาเนี่ยมีคนมาขายแล้วเสื้อ Dancer ก็ได้ราคานะครับอยู่ที่เกือบ 300M นะตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมว่าเฮ้ยเนี่ย แบบเสื้อ Dancer ไม่ได้ใช้ crit dam แต่ก็มีคนดึง 1 1 อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบเสื้อ Dancer ลดไล่อันนี้ยังไม่มีคนดึงนะโอเคเนี่ยก็ลองมาแอบไล่ดูได้เลยก็คือแบบนี้ถ้าเกิดเห็นว่าเป็น crit dam อย่างเงี้ยครับแล้วมีคนดึง1คนเนี่ยแสดงว่าชัดเจนเลยว่าเขาเนี่ยไปมีการใช้ตัวเด็กดึงเหมือนผมนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นการจ้างดึงนี่1 1อีกแล้วนะครับอันนี้ออฟ crit dam 5เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ลองมาทำดูกันได้นะครับผมโอเคครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าเพื่อนๆจะทำแบบนี้หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเอาใบบวก12เนี่ยไปใช้งานเล่นเองจริงๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนั่นเองนะครับหรือบางคนเนี่ยใช้ใบบวก12ไปแล้วขอกดอีกสักคลิกหนึ่งให้กลายเป็น13เพื่อเพิ่มมูลค่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือบางคนอาจจะตกมา11นะอันนี้ผมก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Classic นะครับถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม ROMC ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ